สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วผม FPS หัวใจนั่งเล่น ในเกม One Piece Fighting Path วันนี้เราก็จะมาสุ่มรุนจิแห่ง CP9 กันนะครับ รู้สึกว่าตัวละครพวกนี้มันจะอัพตามเนื้อเรื่องนะ อัปเดตตามเนื้อเรื่องเลย ก็คงอีกยาวกว่าจะถึงวันลูกคุนี้นะ <laughs> ยังไงก็อย่าทอดทิ้งนะ ครับ คนรัก one piece ก็อย่าทิ้งนะ ผมคนเหนือไม่ยอมทิ้งแน่ เกมดีๆอย่างนี้ กระแสอาจจะมาน้อยแต่ก็เล่นได้ครับเล่นได้ เกมดีเกมดี ไปไหนก่อน ไปนี่ก่อนเลย เดี๋ยววาดอะไรดีคราวนี้นกพิราบเหรอ คือเขาจะการันตีนะ 48 ครั้งได้ SS 1 ตัวแน่นอนนะ แล้วก็ผมก็มีอยู่ประมาณ 75 ครั้งนะ ผมอยากมาดูนะว่าผม จะสุ่มหมดใบไหม จะได้ร๊อคลุจจินะ เพราะผมขาดมากเลยอ่ะ สีแดงนะนี่สีแดงเหรอคุณพ่อมันก็เป็นสีแดงใช่ไหม น่าจะสีแดงนั่นแหละ ให้ดูเรทก่อน ใช่สีแดง ผมก็อยากได้คอกกระไดนะ เพราะผมขาดสีแดง SS นะ ผมมีแต่สโมกเกอร์ระดับ S นะมันไม่ไหวอ่ะ มาครับ โยนเกลือชิมรางก่อน 1 ครั้ง โอเค 10 ครั้ง โอ้ ได้ B ได้ C มาเหรอ ช่างเขา หายใจลึกๆ ร๊อคลุจจิจงออก จะวัดอะไรดีคราวนี้ วัดหมวก วัดหมวก หมวก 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 หมวกพิเศษ ปึ๊บ จี้ไว้ก่อนเมื่อกี้ไม่พลาด หมวกหรือเปล่า นกพิราบ นกพิราบ มีนกด้วย ส่วนนกหรือไม่ ไม่รู้ <laughs> ตีนหรืออะไรไม่รู้ โอเค ปล่อยแล้ว 10 ใบ โอ้ย ลูฟี่ เฮ้ย ทอง สโมกเกอร์ เอ้ย พูดอยู่เมื่อกี้ว่า สโมกเกอร์มีเยอะแล้ว เอาเอองี้ก็ฐานเรือ สีส้มใช่ไหม ต้องสีทองใช่ไหม ปั๊บ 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 สีม่วง โอ้ยนี่จะถูโอ้ย มาพร้อมมันเลย สุ่มอีกครั้งใช่ไหมถ้าเป็นสูตรสุ่ม10 1 แล้วก็ 2 20ก็2ไม่วาดอีกเหรอ หัดวาดดูหัดเขี้ยว หัว เสือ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  มีตาดูตาดู <laughs> อะไรก็ไม่รู้ ไม่ออกหรอก โอเคมีหมวกเหมือนกันด้วยใช่ไหม มาครับอีกที10มันว่าเสือเอาจริงเอาจริงนี่เสือ เสือเสือ วาดไม่เก่งเลยเป๊ะเด็กอนุบาลนะเนี่ย ว่าหยิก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 อ๋อมีหมวก ตาตามา <laughs> ไม่รู้จะว่าอะไรจริงๆ เฮ้ยเฮ้ย หกไปได้เอ้ยไม่เอาหัวทิ่มมาเลย ไม่เอา โอ้ย มาอีกแล้ว รุนจีอยู่ไหน จะ50ใบไปแล้วเอ้า ลืมออก มานกพิราบ นกยุกหรือเปล่า มีปีกมีหาง มีตาหางยาว มั่วแล้ว ออกไหม นามิ ไม่เอา ไม่ได้ลุ้นเลย โอ้ย สินภา โอ้ย เกลือจัดเกลือมากๆ50แล้วออกยากนะหลีกเขาดูเท่าไหร่ 1.3 โอ้แม่เจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้า วาดรูปดาวไหม เขามีตาดาวอยู่ข้างหลังใช่ไหม ดาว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  ดาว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  มา อะไรก็ไม่รู้ มันออกแพ็คคู่นี้เลยเหรอโอ้โห เฮ้ยสียังไงเป็นอะไร นามิ ต้องเป็นสีทองใช่ไหม SR โอ้ยโอ้โหสกิปก็ปุ๊บ แย่จัง ออกยากจัดอะ S <laughs> มาตายอีกแล้ว จะเขียนอะไรดี ซันจิ มิสเตอร์ซูอะไร อือหือ โอ้ย ไม่เห็นแม้แต่เงาเลย คงต้องไปเติมบัตรแล้วเนี่ย โอ้โห อีก2ครั้งครับพี่น้องเพื่อนๆอีก2ครั้ง หายใจลึกๆ วาดรูปหมวก ผมลุงลัง ยังไงลูฟี่ว่ามา อือหือ โอ้ มองไหมมาไหม สีทอง อือหือ อือหือ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยปากกาอย่างนี้ โอ้โหยเอาเลยว่ะ อือหือ วาดหมวกได้หมวก นกพิราบมาแล้ว โอ้โหกลับร่างแล้ว เท่พี่เท่ เท่บรมเลย จนได้ พอผมก็เก็บไปมั่ง ไม่สุ่มแล้วพอเหลือไป10 <laughs> เหลือ14เฮ้ยไปการ์ดต่อไปการ์ดนี่เยอะเลย มา ทีละ5มาทีละ5อุ้ยได้มันล็อกเป็นจีโอ้ยได้สีฟ้า ได้สีม่วงอ่ะ อีกที 1.3นะของเขายังออกอ่ะ โอ้ยครบแต่มันสีฟ้ามันเลยอ่ะ ต้องไปหาสีทองแล้วเดี๋ยวสุ่มไม่หมดมันเยอะเกิน ผมมีเยอะนะตัวการ์ดเนี่ย เป็นอะไร อ๋อสโมเกอร์ อ่ะครั้งสุดท้ายแล้ว โอ้โหได้อุ้ยได้ม่วงแล้ว ม่วงก็ยังดีว่ะ จะไม่เติมค่ะไม่เอา ครับวันนี้ก็ขอจากลาไปก่อนนะครับผมไม่ได้สมใจอยากกันนะเดี๋ยวจะขอดองการ์ดไว้สำหรับอีเวนต์อื่นนะ สำหรับวันนี้ก็ขอจากลาไปก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่างเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับบ๊ายบายขอให้ได้ทุกคนเด้อ